National Genshin Graphic สัตว์โลก เกนชิน โกโร่ตัวละครธาตุหินสาย support สุดน่ารัก กุ้งกิ้งนายพลหูตั้งแห่งเกาะวัทัสมิ ที่จะเข้ามาเพื่อทำให้ทีมหินเนี่ยเจิดจรัสสุดๆในตอนนี้เลย แต่คลิปนี้เราจะไม่พูดถึงการทำของ Artifact หรือวิธีการเล่นแต่อย่างใด เพราะฉันไม่ถนัดนะ แต่ว่าฉันจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็น reference ในการออกแบบตัวละครโกโร่สุด cute ตัวนี้กัน ห้อง กุญแจแห่งชัยชนะก็คือการจดจำความหมายของการต่อสู้ให้ขึ้นใจ และปฏิบัติตามกลยุทธ์อย่างถูกต้อง เพื่อปลดปล่อยพลังที่ไม่อาจต้านทาน ด้วยพลังและความร่วมมือร่วมใจของเหล่าสหาย ก็เป็นธรรมดานะ ที่พวกเราเนี่ยจะรบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง นายพลโกโร่แห่งกองทัพต่อต้านเกาะวัทัสุมิมาแล้ว จะบอกว่าพลทหารแห่งเกาะวัทัสุมิคนนี้ไม่น่ารักงั้นหรอ คนใจร้าย ฮะนี่นะ อย่ามาแตะต้องหางข้านะเจ้าคนใจโฉด จัดทัพทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก เอาล่ะนะ เริ่มเลยแจกบัตรทุบหลังคนละ1 EA ไป ขอบคุณสำหรับคำแนะนำชัยชนะครั้งนี้เกิดจากการร่วมมือของเธอและฉัน แต่ว่า หางของข้าเปียกหมดเลยทาบิบิโตพอจะมีเวลาว่างช่วยข้าก่อกองไฟหน่อยได้ไหมห้อง สวัสดีผู้เล่นเกนชินทุกคนนะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel yositpha ที่จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับเหล่านอนๆสัตว์โลกเกนชิน ชนิดของสัตว์ที่ถูกนำมาเป็นต้นแบบในการออกแบบตัวละคร สัตว์ที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละคร ข้อมูลพื้นฐาน สิ่งที่น้องๆชอบ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของสิ่งมีชีวิตในเกนชิน ให้ทุกคนเนี่ยได้นุบนิบหัวใจไปด้วยกัน พร้อมแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดนักเรียน แล้วมาเข้าห้องเรียนเก่าๆของ Channel yositpha กันได้เหรอ เอาล่ะ เรามา เริ่มเข้าสู่ห้องเรียนกันอย่างจริงจังกันเลยดีกว่าว่า เจ้า โกโร่เนี่ยมันมี reference ในการออกแบบมาจากสัตว์ชนิดไหน ซึ่งเอาจริงๆนะ เห็นกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเริ่มจากตัวโกโร่เองเนี่ย เป็นตัวละครจากเมืองอินาซึมะ ซึ่งก็เป็นไอ้เต้าหมาน้อยของใครหลายๆคนมากๆ แล้วก็แน่นอนว่านางเนี่ยมีแนวคิดการออกแบบที่มีต้นแบบมาจากสัตว์ชนิดหนึ่งอย่างชัดเจนเลยนะ ก็คือชิบะ นั่นเอง ถูกแล้ว น้องมี reference การออกแบบตัวละครมาจากชิบะ ไม่ว่าจะดูหู หางหรือแม้กระทั่งไอ้ตรงเขี้ยวเล็กๆน่ารักน่ารักนั้นน่ะที่ตอนที่น้องขู่น่ะ มันก็ ทำให้มั่นใจได้เลยว่าตัวละครตัวเนี้ยได้น้องชิบะเนี่ยมาเป็น reference ในการออกแบบแบบ 100% ทีเนี้ยข้อมูลเนี่ย ของชิบะเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาเริ่มจากข้อมูลเกี่ยวกับสายพันธุ์กันก่อนดีกว่า ชิบะอินุเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์สุนัขที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่มีทั้งหมด 6 สายพันธุ์ เนาะหลักๆเนี่ยจุดเด่นของชิบะอินุนะครับก็จะมีความคล่องแคล่วว่องไวซึ่งมันค่อนข้างเข้ากับภูมิประเทศที่ เป็นภูเขาอย่างแบบโซนญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เขาเนี่ยถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับการล่าสัตว์ แล้วก็เป็นหนึ่งในสุนัขสายพันธุ์เก่าแก่ของญี่ปุ่นที่ยังหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วย นะครับ ถัดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของที่มาของ เจ้าชื่อชิบะกันก่อนนะครับเริ่มต้นก่อนด้วยคำว่าอินุ คำว่าอินุเนี่ยภาษาญี่ปุ่นน่ะมันแปลว่าสุนัขและแน่นอนว่า ก็ชัดเจนมันคือสุนัขแต่ไอ้คำว่าชิบะเนี่ยมันมีที่มาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าชิบะเนี่ยหมายถึงแบบเอ้ยพุ่มไม้ที่มันเปลี่ยนเป็นสีแดงๆไงไอ้ตรงช่วงตอนที่มันแบบฤดูใบไม้ร่วงน่ะ หรือบางคนก็บอกว่ามาจาก สุนัขล่าสัตว์ที่ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้นะแล้วก็สีเนี่ยก็เหมือน สีตัวของชิบะสมัยก่อนเนี่ยก็จะเหมือนสีกับสีแบบพุ่มไม้ด้วยนะครับ ตามสีที่พบมากที่สุดของเจ้าตัวชิบะเองเนาะเพราะว่ามันจะมีสีแดงๆคล้ายๆกับพุ่มไม้ แต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันมีภาษาถิ่นของเมืองนากาโนะเนาะ ที่เขาบอกว่าชิบะเนี่ยมันแปลว่าเล็ก ได้ด้วยเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าชิบะอินุเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะแปลว่า ไอ้เจ้าสุนัขพุ่มไม้ตัวน้อยก็ได้นะ ซึ่งพอมันแปลว่าเจ้าสุนัขพุ่มไม้ตัวน้อยอ่ะมันดูแบบ น่ารักขึ้นอีก 300% นะทุกคน ถัดมาเนี่ยมาในเรื่องของลักษณะทั่วไปกันก่อนก็คือจริงๆแล้วเนี่ยชิบะเองเนี่ยเป็นสุนัขที่มีรูปร่างค่อนข้างจะเล็กเลยกระทัดรัดเนาะแต่ว่าน้องเนี่ยจะมีจุดเด่นเรื่องของกล้ามเนื้อเนื่องจากว่าน้องเนี่ยถูกพัฒนาสายพันธุ์มาให้เป็นนักล่าเพราะฉะนั้นน้องก็จะเป็นไอ้เต้าตัวเล็กที่แบบแอบมีกล้ามเล็กๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็สูงอยู่ที่ประมาณ 35-40 กว่าเซนติเมตรนะแล้วก็หนักอยู่ที่ประมาณ 8-10 กิโลกรัม ส่วนตัวของน้องเนี่ย จุดเด่นเนี่ยในเรื่องของขนกันก่อนขนน้องเนี่ยจะมีทั้งหมด2ชั้นชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นขนที่ค่อนข้างแบบแข็งแล้วก็ตรงกระด้างกระด้างหน่อยแต่ว่าชั้นในเนี่ยมันก็จะ หนานุ่ม แล้วก็ น่าสัมผัสนะ ประมาณนั้นหนานุ่มน่าสัมผัสเป็นหลักนะ แล้วก็หลักๆแล้วเนี่ยชิบะจะมีทั้งหมด4สีนะครับสีหลักๆเลยเริ่มจากสีแรกกันก่อนก็คือสีน้ำตาล เป็นสีที่เห็นกันอยู่บ่อยที่สุดแล้วก็มีจำนวนเยอะที่สุดเลยในการในสายพันธุ์ของชิบะนะครับแล้วก็นิยมเลี้ยงสีนี้กันมากที่สุดด้วยถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวซึ่ง สีขาวเนี่ยก็จะมีขนที่เป็นสีขาวทั้งตัวตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็ สีเนี้ยจะมีจำนวนค่อนข้างน้อยประมาณ 10% จากลูกหมาที่เกิดมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเนี่ยก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าชิบะสีปกติอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้เจ้าชิบะสีขาวเนี่ยถ้าดูกันแบบผ่านๆเนี่ยมันจะมีหน้าตาที่ค่อนข้างคล้ายกับหมาพันธุ์แบบที่ชื่อว่าฮอกไกโดอินุ แต่ว่าพันธุ์นั้นเนี่ยจะมี ลักษณะที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสีดำซึ่งสีดำเนี่ยจะมีขนส่วนมากเป็นสีดำแต่ว่าบริเวณคิ้วหูด้านในแล้วก็แก้ม นะครับรวมถึงปากด้วยเนี่ยก็จะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ซึ่งสีนี้ก็จะเป็นสีเหมือนค่อนข้างหายากเหมือนกัน มีประมาณ 10% ของที่เกิดมาทั้งหมดเหมือนกันคล้ายๆกับสีขาว เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยก็จะแพงกว่าสีที่เป็นแบบสีปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ทุกคนต้องรู้เอาไว้มันคือสีงา ใช่แล้วสีงานะ เป็นสีผสมของสีน้ำตาล สีขาวแล้วก็สีดำ ซึ่งเป็นสีที่มีจำนวนน้อยมากๆ แถมแบบ ไอ้น้อยไม่เท่าไหร่ แต่พอซื้อมาเนี่ยพอโตมาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแบบสีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดแล้วว่าชิบะเองเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยคนก็จะนิยมเลี้ยงกันอยู่4สีหลักๆเลย น้ำตาล ขาว ดำ แล้วก็สีงานั่นเอง ถัดมาในเรื่องของนิสัยกันดีกว่าว่าเจ้าชิบะเนี่ยปกติแล้วมีนิสัยยังไงกันบ้างเนาะ นิสัยแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างมีความกล้าหาญเลย แล้วก็อัธยาศัยดีมากๆ แต่ว่าน้องเนี่ยจะค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงนะ เป็นหมาที่มั่นใจในตัวเองสูงมาก แล้วก็รักความเป็นอิสระ มากๆ เพราะฉะนั้นเขาเนี่ย จะค่อนข้างอึดอัดเวลาถูกใครสั่งหรือถูก control เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงชิบะเนี่ยต้องมีการฝึกที่อย่างถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นสุนัขที่ค่อนข้างระแวดระวังภัยจากคนแปลกหน้ามากๆเป็นพิเศษ มันไม่ได้เป็นมิตรกับใครง่ายๆนะฮะสุนัขพันธุ์นี้ แต่ว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับเจ้าของแบบสุดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็อีกนิสัยหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็ดูเหมือนจะคล้ายๆกับเจ้าโกโร่เลยก็คือเขาเนี่ยค่อนข้างรักความสะอาดมากๆ แล้วก็ ชอบทำให้ตัวเองแบบอยู่ในแบบสภาพที่แบบหล่อเหลาเอาการแล้วก็สะอาดอยู่ตลอด ฉะนั้นทำให้เขาเนี่ยมีพฤติกรรมคล้ายๆแมวอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะชอบแบบว่าเลียอุ้งเท้าเลียขาเหมือนกับไอ้เจ้าน้องแมวตัวน้อยๆเลยนะครับ แล้วก็เวลาเจ้าชิบะออกไปข้างนอกเนี่ยเพื่อไม่ให้ขนเนี่ยเขาสกปรกนะ นางก็จะค่อนข้างแบบมีจริตจักร้านในการหลีกเลี่ยงการเหยียบแอ่งน้ำการเหยียบโคลนแบบที่มันแบบสกปรกอารมณ์ประมาณนั้นแหละ อย่าทำหางข้าเปื้อนนะนุชอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาสิ่งที่ชอบนะ เจ้าน้องชิบะไม่น่าเชื่อว่านางเป็นหมาบ้าพลัง เพราะฉะนั้นนางค่อนข้างจะชอบออกกำลังกายในพื้นที่ของตัวเอง เพราะว่าชิบะเนี่ยเป็น สัตว์ที่ค่อนข้างมีความกระตือรือร้นต้องออกกำลังกายอย่างหนักมากในแต่ละวันเลยนะแล้วก็พอเวลาออกแรงเยอะๆเนี่ยน้องก็จะอารมณ์ดี แต่อย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยเป็นมิตรกับสุนัขตัวอื่นหรือไม่ได้เป็นมิตรกับใครง่ายๆเพราะฉะนั้น มันเลยทำให้ เขาเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะกับการเอาออกไปที่สาธารณะเท่าไหร่มันจะทำให้น้องอึดอัดใจนะ อือฮึ แล้วถัดมาเนี่ยนอกจากเรื่องของการออกกำลังกายแน่นอนไอ้เจ้าหมามันต้องมาคู่กับของเล่น ถูกต้องครับทุกคนของเล่นของเล่นของเล่นแล้วก็ของเล่นแต่ว่าของเล่นพวกนี้ที่น้องชอบส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของลูกบอลของเล่นที่น้องได้ก็ได้ออกกำลังกายอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ ใครอยากได้โกโร่ก็ ซื้อ ลูกบอลสุนัขมาเซ่นไหว้กันได้นะจ๊ะทุกคน โอเค อันนี้เป็นทั้งหมดพื้นฐานของข้อมูลโกโร่ที่เราอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะเป็นพื้นฐานน่ารักน่ารัก ถัดมาเรามาดูนี่เห็นไหม เจ้าโกโร่เจ้าชิบะ เจ้าโกโร่เจ้าชิบะ ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวงได้เลยเนาะ แล้วก่อนจะจากกันไปเนี่ย มีเรื่องเมาเล็กๆเกี่ยวกับเจ้าโกโร่อีกด้วยนะก็คือเจ้าโกโร่เนี่ย เป็นตัวละครที่มีความลับ ที่ทุกคนรู้แต่ไอตัวน้องโกโร่เองน่ะไม่รู้นะจ๊ะ อ้างอิงจากกิจกรรม Hangout เนี่ยโกโร่เนี่ยได้ถูกคุณยาเอะเนี่ยแกงหม้อใหญ่ๆเลยนะซึ่งเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการ คอยส่งจดหมายตอบคำถามนะในนิตยสารเกี่ยวกับเรื่องอลเวงรายเดือนของสำนักพิมพ์ยาเอะทีเนี้ยในช่วงที่เจ้านิตยสารหรือเจ้าคอลัมน์ที่เจ้าโกโร่เป็นคนเขียนตอบเนี่ยมันมีความนิยมนะค่อนข้างแบบลดลงเรื่อยๆเนี่ยไอ้ทางสำนักพิมพ์ยาเอะเนี่ยก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าได้ถ้าคนมันลดลงเรื่อยๆเนี่ยฉันก็จะเรียกเรตติ้งของคอลัมน์กลับมาโดยการสร้างอวตารของแม่สาวสุดเบิ่มๆ ที่ชื่อว่าฮีนะ ออกมา1ตัวละคร โดยมีต้นแบบเนี่ยมาจากเจ้าน้องโกโร่โดยตรงเลยแต่ว่าเรียกได้ว่า โกโร่เองน่ะนางก็ไม่รู้ตัวจ้าว่าตัวเองได้กลายเป็นแม่สาวสุดแบบเอ็กเซ็กเบิ่มๆไปแล้วพร้อมกับว่า ไม่รู้ไม่เท่าไหร่ พร้อมกับมีแฟนคลับที่ค่อนข้างจะแบบซิมนางสุดๆเลยก็คือเจ้าอิโตะนั่นเองซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มองว่าค่อนข้างเอ็นดูในเนื้อเรื่องของ Hangout เนี่ยตัวละครหลักของเราเนี่ยทาเวเลอร์เนี่ยก็พยายามปิดความลับนี้ไม่ให้โกโร่รู้ไว้สุดฤทธิ์ทุกคนคิดว่าถ้าโกโร่รู้ความลับนี้ขึ้นมาเนี่ยน้องจะทำหน้ายังไงก็ไปดูกัน นะครับ อ่ะก็ เป็นทั้งหมดนี่ก็เป็นทั้งหมดของสัตว์โลกเกนชินในวันนี้เนาะใครคิดเห็นยังไงเนี่ยกับตัวละครตัวนี้น้องน่ารักมุมไหนหรือมีมุมเสริมอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะแล้วก็ ถ้าเอ็นดูช่วงสัตว์โลกเกนชินแบบเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ในวันที่ดือแบบนี้อีกเนาะแล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมนะครับโยมี stream ทาง YouTube ทุกวันอังคาร พุธ ศุกร์ เสาร์เวลา 2 ทุ่ม ถ้าอยากจะเข้ามาสอบถามพูดคุยเล่น สอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์โลกเกนชิน หรือเรื่องราวเกี่ยวกับเกมเนี่ยก็เข้ามาดูใน stream กันได้เลยนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะว่า channel นี้เป็น channel สำหรับธาตุ Dendro นะ ใครที่ชอบ Dendro element เนี่ยก็อย่าลืมมากดติดตามเอาไว้เลย ส่วนตัวแล้วโยน่ะเป็นธาตุหมอไปแหละ โอเค เพราะฉะนั้นยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วนะ บุยบุย นี่นักเดินทาง ไหนเจ้าบอกว่าจะให้ข้าช่วยอธิบายไง หุบปากสโกโร่ อยากโดนน้ำราดหางเหรอ ไปก็ได้ ใจร้าย